ครับคู่ต่อไปก็ โยธินบูรณะกับปทุมคาสมุทรปราการครับ แข็งแกร่งครับ เจ็ดเดือนสมุทรปราการครับถ้าไม่แน่จริงครับ ไม่อยู่ในถ้วยกอตลอดครับ แล้วก็ลูกนี้แล้วก็โอ้โหยังติดบล็อกครับบล็อกหนึ่งบล็อกสองแม่ โอ้โหแล้วเจอกับ ยอดทีมที่ดีสุดนะครับตอนนี้ในรุ่น 12 ปีครับโอ้โหนี่ครับหนักแบงค์ครับ เรียบร้อยครับแม่ ขึ้นนำ1-0ครับแม่ มาแล้วครับโอ้โหลูกกลางลูกนี้แล้วก็แม่สามประตูครับยังเซฟได้ครับ เจอ cutting line ของแท้ครับนี่ครับ โอ้โห สวยครับ แต่ว่าอย่าประมาทปทุมคาสมุทรปราการครับ ไม่แน่ไปอยู่ top 10 ของทุกตารางครับ อย่าบอกว่า top 10 ครับ top five ครับตั้งแต่สพฐ.ลีก15 17องคละนะครับแล้วก็U13นี่ครับ top five ตลอดครับ จะบอกว่าเป็น1 ใน 10โรงเรียนที่เป็น แล้วก็แวนแล้วแวนเร็วแวนแล้วแวนเร็วครับโอ้โหติดบล็อกครับ แล้วมาแล้วครับนี่ครับเด็กแวนครับแวนแล้วก็แวนแล้วก็แวนแล้วก็แวนโอ้โห ลูกนี้ครับแล้วก็ตัดได้แล้วครับ แล้วก็ โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้เห็นแล้วแบบ สุดครับ อ้าวแล้วก็ยกมาลูกนี้ โอ้โหนี่ครับแล้วก็เหวี่ยงได้ครับลูกนี้ยังติดบล็อกครับแม่ลูกเท้าครับ3-2เอาอยู่ไม่อยู่ครับแม่เทเข้าขวามาปิดทางซ้ายหมายเลข 10ครับโอ้โหดูครับนี่ครับ โอ้โหดูครับมายังติดอีกครับแม่ โอ้กัปตันทีมเจ็บครั้งเดียวมีผลเลยครับแม่ลูกนี้นะครับ โอ้โหยอมเลยครับลูกนี้ ดูครับการตั้งรับครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห แล้วก็ครับโอ้โหแล้วก็โดนไม่โดนแล้วลูกนี้มา ครับผมนึกถึงทีมหนึ่งใน ที่เขาว่า โอ้โหแล้วมาเลยครับเร็วความเร็วมีครับนี่โอ้โหแล้วก็แหวนจริงครับ แล้วก็โอ้โหแล้วก็โดนกดครับมาครับ1-1ครับ แล้วก็ มองอยู่ไม่อยู่ครับโอ้โห ของใหม่เลข7ครับ7ครับ โอ้ นี่ครับ นึกถึงที่ โอ้โหมาแล้วครับ3-1ครับได้ครับได้หนึ่งลูกเดียวแล้วก็ โอ้โหแล้วโยธินครับหมาก็ครับ3โอ้ย เกือบได้ครับแม่กระดอกครับโอ้โหสุดมันครับ4 นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห แล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้ยยังไม่ได้ครับโอ้ นี่ โอ้ กำแพงเมืองจีนยังไม่ถูกทำลายครับ โอ้ ยังอยู่ครับลูกนี้ แวนเดียวแวนแวนเดียวแล้วก็ให้เพื่อนกินบล็อกครับแม่ แล้วก็โดนนะครับลูกนี้ ตัดได้แล้วครับโอ้1-1ครับโอ้โหนี่ครับโอ้ตัดมาครับ นาทีสุดท้ายครับ โอ้นี่ครับวินัยเกมรับครับ แล้วก็โอ้โหลูกนี้ครับโดนมาแล้วครับ2-2ครับ แล้วก็ลูกเดียวโอ้โหยังติดบล็อกครับ โอ้นาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาแรกครับ จะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่าครับ ถ้าได้ ครับถ้าไม่ได้ยังรองอยู่ครับเป็นรองอยู่ครับลูกการจัดการแล้วก็ ลูกนี้แล้วก็ลูกเดียว เดียวโอ้ยยังอยู่ครับลูกนี้ โอ้ยยังอยู่ครับได้ ครับไม่ได้ยังรองอยู่ครับเป็นรองอยู่ครับลูกการจัดการแล้วก็ ลูกนี้แล้วก็ลูกเดียว เดียวโอ้ยยังอยู่ครับลูกนี้ โอ้ยยังอยู่ครับ
ปิดลูกนี้ติดผู้เล่นหมายเลข10ครับแล้วโยธินตัดมาได้ทางขวาแล้วนะโต้ที่ปากเสาสองโอ้โห ยังอยู่ แล้วมาที่ผู้เล่นหมายเลข9ครับของทางตัวของฝั่งของโยธินแล้วลูกนี้ ออกข้างไปครับ แล้วยกมาที่ผู้เล่นหมายเลข10หมายผู้เล่นหมายเลข5ครับเกมตองยกมาทางซ้ายผู้เล่นหมายเลข11และปิดมาทางขวาผู้เล่นหมายเลข5นี่ครับย้ายไปทางขวาผู้เล่นหมายเลข7แล้วค่อยเซ็ตค่อยดึงลูกนี้ใส่ขวา ผู้เล่นหมายเลข7มาลูกนี้ไปชมภาพรีเพลย์ได้ที่เพจแอดตกฟุตซอล13 ปีนะครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข11ของทางด้านปทุมสมุทร ย้ายทางขวาให้ผู้เล่นหมายเลข5ครับเกมตองเกมตองย้ายทางซ้ายผู้เล่นหมายเลข11แล้วก็จะบิดที่เกมตองอีกครั้งครับ แล้วโยกมาผู้เล่นหมายเลข7และย้ายมาที่ผู้เล่นหมายเลข10ตัดเข้าในแล้วนี้เป็นการโต้กลับแล้วครับลูกนี้หมายเลข9ระวังกันด้วยครับ Thank you โอเค sorry you รับไปเลย yellow card เยี่ยมมากลูกโอเค นี่นะครับต้องบอกว่าเราตัดเกมแต่ไรนะครับนี่เป็นจังหวะของเกมครับ นะถ้าปล่อยให้ผู้เล่นไปก็ อาจจะเสียตัวได้ครับ ร่างกายนะครับพร้อมที่จะลงยิงลูกต่อไป กลับเข้าสู่เกมครับตอนนี้เป็นปทุมสมุทรครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข19ย้ายมาที่กาปิตาหมายเลข5และมาที่ผู้เล่นหมายเลข10และกาปิตาย้ายมาทางซ้ายผู้เล่นหมายเลข7ถึงเข้าขวาจะปาดติดกระโดดครับ แล้วลูกนี้ผ่านไม่ได้แล้วปาดแรงติดผู้สาตัวครับแล้วก็ออกข้างไป ย้ายไปที่ผู้เล่นหมายเลข10 หมายเลข10ขนานมาลูกนี้ double pass มาแล้วอยู่ที่หมายเลข5ก็ใส่ขวาลูกนี้ยังอยู่ครับกับผู้รักษาประตู นี่ครับเริ่มมาที่ผู้เล่นหมายเลข9แม่วันนี้หัวใจของโยธินครับผู้เล่นหมายเลข7ไม่รู้ไปไหนครับ ต้องใช้ผู้เล่นหมายเลข9ลงมาตีครับวันนี้แล้วใส่ขวาลูกนี้ เฉียดเสาไปครับ เป็นลูกที่ของด้านโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการครับ ยอดทีมแห่งแพร่กษาครับสมุทรปราการแล้วลูกนี้หมายเลข10ปีกซ้าย ว้าวโอเค เยี่ยมมากแอนคิวนี่ครับ มีกระทบกระทั่งก็ต้องขอโทษกันครับ เอาแล้วลูกนี้ครับผู้เล่นหมายเลข9ที่จะบอกเป็น ศูนย์หน้าที่ มีความสามารถครับในประเทศไทยครับ โอ้โห แล้วมาที่ผู้เล่นหมายเลข10ของด้านปทุมสมุทรปราการแล้วลูกนี้ไปทางขวาให้ผู้เล่นหมายเลข19แล้วมาที่ผู้เล่นหมายเลข10ค่อยๆคืนแล้วย้ายมาที่เกมเตานี่เป็นไงครับโรโดย้ายมาที่หมายเลข10อะไรจะบีบมาที่ผู้เล่นหมายเลข5ที่เกมเตาเกมเตาจะไปทางขวาให้ผู้เล่นหมายเลข19มาที่เกมเตาหมายเลข5บีบไปทางซ้ายผู้เล่นหมายเลข7แล้วยัดมาหน้าเป้าลูกนี้ผู้เล่นหมายเลข10ยกเข้ามาตรงกลางแล้วลูกนี้ยังอยู่ที่โยธินที่เด็ดที่ขาดแล้วลงมาแล้วครับเกมเตาโยธินครับแม่ลูกนี้ยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข10ติดขวาแล้วก็ยังอยู่ ลูกนี้ ออกข้างไปครับแม่การของบอลด้านปทุมสมุทรปราการครับตอนนี้ แล้วก็โยธินครับตอนนี้ผู้เล่นของโยธินตอนนี้ก็อยู่อันดับ4ครับ แล้วใส่ขวาลูกนี้ เฮ้ยเช็ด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 นี่เป็นไงครับขาบราซิลที่บราซิลเป็นไงดูท่าเต้นโอ้โหดูรายการ รายการนะแต่เบอร์10เดี๋ยวโชว์มาเต็มอีกทีเลยนี่ เอามาที่ทางกระโตครับลูกนี้บอลสั้นแล้วมานี่ครับ ตะปาลูกนี้ ประตูนะครับไม่ใช่หน้าต่างมาดีครับมาคุณสมุทรบอก มาเลยยกมาหมายเลข9ใส่ขวายิงออกไปออกส่งเองมาลงมาครับ นี่ครับค่อยๆมาต่อครับผู้เล่นหมายเลข7ใส่ขวาโอ้โหนี่มา อาคินฟาเยฟปัดไม่ได้ครับแม่ โอ้โห แล้วย้ายมาครับผู้เล่นหมายเลข7บิดมาที่ผู้เล่นหมายเลข10ค่อยๆดึงครับค่อยๆเซตครับสกอร์ไม่ห่างกันครับฝีไม้ลายมือครับใกล้เคียงกันครับสองทีมนี้ ถือว่าเป็นยอดทีมทั้งสองทีมครับ มาแล้ว อยู่ที่เกมเตา นี่ครับอยู่ที่เป็นหมายเลข11แม่รูปร่างนี่ดีครับปทุมสมุทรแล้วมาที่เนม่าเช็ดเช็ดเล็กเช็ดเช็ดนี่มาแล้วแล้วติดมาดูดีอยู่11 11ย้ายมา10เนม่าเนม่าโอ้โห โอ้โหดู พอหนุ่มบราซิเลียน เอาเนย์ม่าร์ แล้วมาที่ผู้เล่นหมายเลข10ครับบิดมาที่แกมเตา บิดมาขวาให้ผู้เล่นหมายเลข7และย้ายมาที่ผู้เล่นหมายเลข11พนมลางโยกลูกนี้บิดหนึ่งครึ่งแล้วมาที่แกมเตา มาที่ผู้เล่นหมายเลข19ปทุมสมุทรนี่ นักเตะแข็งแรงรูปร่างดีครับตอนนี้ก็ติดทีมชาติไปก็นัทศักดิ์โพธิ นี่เลยครับผลผลิตจากปทุมสมุทรแล้วลูกนี้ยาวที่19และยังอยู่ที่คิมเยฟนี่โค้ได้ คิมเยฟครับ แล้วลูกนี้ power play เดี๋ยวจะเป็น power พับเกอร์แม่แต่ตอนนี้ร่างกายต้องการ power bank แล้วตอนนี้แรงเริ่มน้อยแบตเริ่มจะหมดค่อยๆเสื่อมแล้วมาที่9 9มาทางซ้ายย้ายมาทางขวาที่เจ้าจุกแตงโตจุกแตงโตธีรศิลป์และย้ายมาที่เกมเตาบิดขวาเอาเริ่มแล้วเริ่มโลแล้วมาเริ่มลึกแล้วจังหวะนี้จะทำงาน9และบิดและดึงมาทาง11ย้ายมา7เอาแล้วช่องมันจะเปิดประตูไม่เปิดหรือไม่เปิดแล้วเหลือ ยังอยู่แล้วก็เหลือ อะไรครับพี่น้องมาโอ้โหดูครับโอ้โหลูกนี้ ส้มหล่น3 นาทีสุดท้ายและท้ายสุดแล้วไปแล้วมาโอ้โหเหลืออะไรปะโถเหลือเชื่อมาอะไรกันวิ่ง ตุ่ม และก็ขอมาที่ไม่ดีสติแตกนี่อาจจะโดนโยทินแล้วมานะครับเจ้าโจกแดนโตโจกแดนโตแล้วมาทางขวาที่เรียกหมายเลข7แล้วแทงลูกนี้ยังอยู่แล้วก็กลางนาทีมาบอลแล้ว ไป ยังอยู่แล้วโอ้โห โอ้โห นาทีบาปโยธินแม่ โอ้ยจันเด็กล่วงคนหนึ่ง ว่า โอ้ยนาทีบาปอีกแล้วโยธิน โอ้พาไม่ได้อยู่